สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะก็จะเป็นข่าวประจำวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของที่ประชุมสภาทั้งหมด ซึ่งก็จะมีเรื่องการรอผลโหวตในคืนนี้ แล้วก็ข่าวของการสอดส่องเงินในบัญชีของชาวอเมริกันที่เป็นข่าวใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของการโหวตในคืนนี้นะคะ ที่กำลังรอผลโหวตอยู่ ซึ่งในแผนงานของร่างกฎหมายตัวนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของราคายาที่สั่งโดยแพทย์ Medicare หูตา ทันตกรรม ภาษีเด็ก Preschool ฟรี สอง ปีนะคะ วิทยาลัยฟรี สอง ปี โครงการบ้านราคาไม่แพง แล้วก็รวมถึงเรื่องของเงินช่วยเหลือของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากพายุเฮอริเคน และการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยจากอัฟกานิสถานด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีเรื่องของรายละเอียดอื่นๆนะคะ ที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อย แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงหัวข้อหลักกันก่อนนะคะ หลังจากที่มีการกล่าวเตือนจากรัฐมนตรีคลังนางเจเน็ตเยเลนนะคะ ก็ได้เสนอให้ทางรัฐสภาเนี่ยรีบผ่านการอนุมัติแผนแพ็กเกจค่ะ เนื่องจากว่าเงินในมาตรการพิเศษของกระทรวงการคลังเนี่ยกำลังจะหมดลงนะคะ สภาคองเกรสเนี่ยสามารถที่จะปรับเพดานหนี้ได้ภายในวันที่ สิบแปด ตุลาคม อย่างที่เคยบอกนะคะ การผิดนัดชำระหนี้ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเป็นครั้งแรกนะคะ และเป็นประวัติศาสตร์ถ้าหากว่าร่างกฎหมายนี้ล้มเหลว สิ่งเหล่านี้ก็ดูเหมือนว่าทางด้านมิชแมคคอนเนลนะคะ ก็ได้ออกมากล่าวในวันนี้ว่าพรรครีพับลิกันเนี่ยจะให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนพรรคเดโมแครตในการผลักดันร่างกฎหมายดังกล่าวในการลงมติวันนี้ค่ะ สำหรับความขัดแย้งที่มีการทะเลาะกันในที่ประชุมสภาของทั้งสองพรรคนะคะ ก็ทำให้ชาวอเมริกันเองเนี่ยก็มีความวิตกกังวลเป็นอย่างมากเกี่ยวกับความขัดแย้งทางการเมืองที่ยืนอยู่บนเพดานหนี้ของประเทศค่ะ ในเรื่องนี้นะคะก็มีการสำรวจความคิดเห็นนะคะของประชาชนที่ทางสำนักข่าวรอยเตอร์ได้ทำไว้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ โดยผลโพลเนี่ยเขาออกมาบอกว่า ความกังวลใจในเรื่องของเพดานหนี้นะคะ ชาวอเมริกันเองเนี่ยกังวลใจในเรื่องนี้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนพรรคเดโมแครตนะคะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ห่วงในเรื่องนี้ และก็ริพับลิกันเนี่ย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนเรื่องของการชัตดาวน์ของทางภาครัฐบาลนะคะ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทางฝั่งเดโมแครตเนี่ยก็ห่วงในเรื่องนี้ค่ะ ส่วนริพับลิกันเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ห่วงเรื่องของการชัตดาวน์ของทางรัฐบาล แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ชาวอเมริกันส่วนใหญ่เขาก็กล่าวว่าพรรคริพับลิกันเนี่ยควรจะถูกตำหนิมากที่สุดนะคะในเรื่องนี้หากว่ามีการล้มเหลวของแผนแพ็กเกจนี้ แล้วก็ผลที่ตามมาก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นกับสหรัฐอเมริกา แต่ก็มีเสียงอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะของชาวอเมริกันที่ตำหนิพรรคเดโมแครตทั้งพรรคค่ะ แล้วก็อีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเพราะการบริหารงานของประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะ สิ่งที่สำคัญในร่างกฎหมายนี้นะคะ ก็คือประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เห็นด้วยกับแผนร่างกฎหมายนี้นะคะ ที่จะมีการใช้จ่ายช่วยเหลือผู้ประสบภัย ซึ่งก็สูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนชาวอเมริกันที่เห็นด้วยในเรื่องของการขึ้นภาษีผู้ที่มีรายได้สูง หรือว่ามหาเศรษฐีในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็สูงถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งในช่วงเวลานี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาของการรอผลโหวตที่อาจจะต้องรอคืนนี้นะคะ ถึงจะได้ทราบผลแล้วก็จะมาอัปเดตอีกทีในวันพรุ่งนี้ค่ะ คราวนี้เราจะมาดูถึงเรื่องของแผนนโยบายที่เป็นข่าวใหญ่ในขณะนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเสนอกฎหมายใหม่ที่ธนาคารเนี่ยจะต้องรายงานบัญชีที่มีเงินอย่างน้อยนะคะ หนึ่งหมื่น เหรียญให้กับ IRS ค่ะ โดยที่จะยกเว้นสำหรับการทำธุรกรรมทั่วไปบางอย่างนะคะ และธนาคารก็ไม่จำเป็นที่ต้องแจ้งถึงรายละเอียดที่มาของเงินเข้าเงินออกในบัญชี หรือว่าธุรกรรมทางการเงินค่ะ นโยบายนี้นะคะกำหนดขึ้นมาเพื่อเป็นการปราบปรามผู้ที่หลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีของมหาเศรษฐีหรือว่าองค์กรที่ทำรายได้มาก และข้อเสนอนี้ก็มาจากทางพรรคเดโมแครตนะคะ ในวันนี้เองเนี่ยสภาคองเกรสก็กำลังพิจารณาแผนข้อเสนอนี้ด้วย โดยคาดว่าหากผ่านนโยบายนี้นะคะจะทำให้เป็นการสร้างรายได้ที่เพิ่มให้กับ IRS ถึง สี่ร้อยหกสิบสามพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐค่ะ และถ้าถามว่าทำไมถึงมีนโยบายนี้ออกมานะคะ จริงๆแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับการเก็บภาษีจากธุรกิจที่มีรายได้มากนะคะ แล้วก็มหาเศรษฐีในสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะเป็นการปราบปรามผู้ที่หลีกเลี่ยงการจ่ายภาษี และใช้ช่องโหว่ของกฎหมายนะคะ ในการโกงภาษี ที่ผ่านมาเนี่ย IRS เขาก็ได้บอกว่า เขาไม่ได้รับรายจ่ายเงินนะคะ จากบริษัทเหล่านี้มากถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านเหรียญนะคะ ในแต่ละปี ซึ่งก็ทำให้ทางวุฒิสมาชิกซินเทีย ลูมิสนะคะ จากรัฐไวโอมิงซึ่งเป็นตัวแทนของริพับลิกันเนี่ยได้ออกมาคัดค้าน แล้วก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งจำเป็นนะคะ โดยให้ความเห็นว่า ลูกค้าของธนาคารไม่ได้ทำงานให้รัฐบาลกลางค่ะ และธนาคารก็ไม่ได้ทำงานให้กับ IRS รวมถึงยังมีคำถามอีกนะคะว่า IRS เองเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้ถึงรายได้รายจ่ายของคนที่จะเอาเงินไปซื้อโซฟาหรือว่าซื้อวัวในฟาร์มด้วยหรือไม่ ทางด้านของรัฐมนตรีการคลังนะคะ เจเน็ต เยเลนเนี่ยเขาก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ให้ความเห็นว่าสวลูมิสเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับข้อเสนอนี้ เพราะว่าจุดประสงค์หลักก็คือเป็นการตรวจสอบช่องว่างของการหลบเลี่ยงภาษี หรือว่าการโกงภาษีที่ไม่ได้จ่ายให้กับกรมสรรพากร ทำให้ IRS เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเพิ่มการตรวจสอบบุคคลเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยนโยบายนี้นะคะจะมีผลกับผู้ที่มีรายได้สูง แล้วก็ผู้ที่มีรายได้น้อยเนี่ยก็มีผลกระทบน้อยกว่า และอีกส่วนหนึ่งก็คือโดยปกติแล้วนะคะ ธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ยของสหรัฐอเมริกาจะต้องส่งแบบฟอร์ม หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ไอ เอ็น ที นะคะให้กับ IRS อยู่แล้ว และข้อเสนอนี้มันก็เป็นข้อเสนอที่จะเป็นการเพิ่มข้อมูลเข้าไปในแบบฟอร์มที่สามารถทำให้ IRS เนี่ยสามารถตรวจสอบได้ง่ายขึ้น ในแบบฟอร์มนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเชอรี่เองก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มากนะคะ แต่ว่าก็พยายามหาข้อมูลมาค่ะ แบบฟอร์มนี้นะคะก็จะเป็นแบบฟอร์มการเสียภาษีที่ใช้ในรายงานนะคะ รายได้ดอกเบี้ยทุกประเภท แล้วก็ใช้ให้กับนักลงทุนที่ต้องแสดงรายได้เมื่อถึงสิ้นปี โดยการแจ้งรายได้นะคะ ก็จะเกิดขึ้นต่อเมื่อมีการจ่ายดอกเบี้ยอย่างน้อย สิบ เหรียญในระหว่างปีค่ะ ซึ่งก็จะเป็นธนาคาร บริษัทนายหน้า กองทุนรวม แล้วก็สถาบันการเงินอื่นๆที่จะต้องยื่นแบบฟอร์มนี้เป็นปกตินะคะ ถ้าหากว่าข้อมูลอันไหนผิดพลาดยังไงในเรื่องนี้นะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ไปต่อกันนะคะ ทางด้านของเจเน็ต เยเลนเนี่ยก็ได้ชี้เห็นว่า IRS เนี่ยเขามีข้อมูลมากมายอยู่แล้วนะคะ เกี่ยวกับบุคคลอย่างเช่น การยื่นแบบฟอร์ม ดับเบิลยู ทู เพียงแต่ว่าข้อเสนอเนี่ย IRS เขาต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบุคคลที่มีรายได้สูง โดยเฉพาะผู้ที่หลบหลีกภาษีนะคะ เหตุผลของการตั้งเพดานเงินในบัญชีไว้เนี่ยในขั้นต้นก็คือ หนึ่งหมื่น เหรียญนี่นะคะ ก็เพื่อที่จะต้องการให้มีข้อมูลที่ครอบคลุม และบุคคลคนนั้นจะไม่สามารถหลบเลี่ยงหรือว่าใช้วิธีต่างๆเพื่อหลบหลีกภาษีอย่างเช่น การเปิดบัญชีหลายๆบัญชีได้ค่ะ เรื่องนี้ก็มีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียนะคะ ทางด้านของสมาคมการค้ามากกว่า สี่สิบ แห่ง แล้วก็กลุ่มพันธมิตรธนาคารหลายๆแห่งนะคะ ได้มีการลงนามในจดหมายถึงประธานสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็สภาคองเกรส ให้ปฏิเสธข้อกำหนดดังกล่าวค่ะ โดยระบุว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวของลูกค้า แล้วก็สร้างข้อกำหนดการรายงานของธนาคารต่างๆมากเกินไป มีหลายฝ่ายนะคะก็มองว่าภาษีนี้นะคะเป็นเรื่องของการสอดส่องเงินในบัญชีของประชาชนมากกว่า แล้วก็ยังไม่มีข้อบ่งชี้นะคะที่บอกว่านโยบายนี้เนี่ยจะสามารถจับผู้ที่หลบหลีกภาษีได้จริงหรือไม่ ถึงแม้ว่าจะมุ่งไปที่ผู้ที่มีรายได้มากนะคะ หรือว่ามหาเศรษฐีตามที่เดโมแครตได้เสนอไป แต่เขามองว่าประชาชนคนธรรมดาผู้เสียภาษีทุกคน และก็ธุรกิจขนาดเล็ก ก็ต้องได้รับการตรวจสอบนี้ไปด้วยแน่นอนอยู่แล้ว อีกอย่างใครจะเป็นผู้รับผิดชอบว่ากรมสรรพากรเนี่ยจะสามารถรักษาข้อมูลที่มีให้ปลอดภัยจากแฮกเกอร์ แล้วก็ผู้ที่ไม่หวังดีได้หรือไม่ค่ะ และข้อเสนอทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นข้อเสนอที่ยังไม่เป็นทางการนะคะ ยังไม่ได้มีการอนุมัติใดๆค่ะ ก็ยังไงเราก็จะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ